ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ เป็นระยะเวลาที่โดนแล้วนะครับ ที่บ่ได้มาเฮ็ดคลิปสอนหรือว่าบ่ได้มาอธิบายในเรื่องของการเป่าแคนนะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างหนึ่งไปออกงานกับหมอลำนะครับ ไปเป่าแคนกับหมอลำช่วงสงกรานต์สาวยาวเลยนะครับ แล้วก็คิวแคนลูกค้าสั่งก็หลายนะครับ ก็เลยต้องได้จัดระเบียบคิวแคนเฮ็ดแคนแหน่จัดระเบียบอ่าการเช็คเสียงแคนการรีวิวแคนเป็นหลักนะครับ ซึ่งคลิปที่ผมได้สอนได้อธิบายหลังๆ ท่านก็สามารถเปิดเบิ่งย้อนหลังได้นะครับคันผมว่ามันผมบอกเบิดหลายเติบแล้วนะครับ ว่ามันบอก บอกจนว่าเบิดนั่นละ <laughs> คิดพ้ออันใดก็ยังสิมาเว้าสู่ฟังนะครับมื้อนี้ก็สิได้ฟ้าวอัดคลิป เนื่องจากมีเอ่อ เอฟ ซี หรือว่ามีผู้ติดตามเพิ่นโทรมาหาเพิ่นอยากเข้ากลุ่มเรียนเรียนแคนออนไลน์นะครับ แล้วก็สอบถามหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาทักเข้ามาว่าให้แนะนำแหน่ว่าสิเป่าจั่งใดไปแบบใดนะครับ ผมก็เลยคิดพ้อในการอัดคลิปพอดีสิได้มาชี้แจงหรือมามาเว้าให้ฟังในคลิปนี้ อาจจะเห็นหรือว่าอาจจะบ่เห็นนะครับคันเห็นก็ดีนะครับคันบ่เห็นก็บ่เป็นหยังก็ให้ผู้อื่นได้เข้าใจนำนะครับ หัวใจหลักของการที่จะเป่าแคนในในเบื้องต้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเทื่อผมสิเป่าได้นะครับเทื่อผมสิรู้จักครูเทื่อสิมาเป็นทิวลี่ในมื้อนี้นะครับบ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องน้องพี่น้องพะนะ <laughs> บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องนะครับ เป็นระยะเวลาที่โดนเติบอยู่นะครับ ถ้าผู้ใดมีความคิดว่าสิเป็นไวบ่สิสิเป่าสิฝึกโดนบ่สิเป็นเป็นการคิดที่กดดันแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าบ่ได้มักแคนอีหลีถ้าถ้าถ้าคิดแบบนั้นถ้าคิดแบบว่าสิเป็นบ่สิย้านบ่เป็นนะครับ เป็นบ่เป็นขึ้นอยู่กับตัวบุคคลขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองนะครับ แล้วก็ผมผมจะเล่าประสบการณ์ในการฝึกแคนของผมเองนะครับ มันเริ่มจากการมักเลยครับพี่น้อง มันเริ่มจากการมัก มักเข้าใส่มักอีหลี ผมจะบ่มีคำถามว่า กูสิเป็นตอนใดวะ กูสิเป่าเป็นตอนใดวะ ผมสิมีคำถามให้เจ้าของแค่ว่า มื้อนี้กูสิได้จับแคน กูสิได้มีเวลาเป่าแคนยามใด กูสิได้จับแคนเป่ายามใดนะนะครับ กูสิได้อยู่นำแคนนี่จักชั่วโมง นี่คือคำถามที่ผมตั้งคำถามในเจ้าของตลอด มันมันเป็นอาการอยากนะครับ เป็นอาการอยาก มันสิคือจั่งคนติดยาละมั้งผมคิดว่านะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ <laughs> บ่เคยติดยานะครับ มันเป็นการหิว มันเป็นการอยาก เป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งก็ว่าได้ในการเป่าแคนของผมนะครับ ก็คือมื้อนี้ต้องได้เป่าละ มื้อนี้ต้องได้บาย ได้เอา ได้เป่าส่ำนี้ก็เอา ส่ำนี้วางก็มีแรงใจนะครับ ขอแค่ได้จับ ขอแค่ได้บาย ขอแค่ได้สัมผัส สัมผัสนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายผมก็ว่าได้นะครับ ผมจั่งได้ตั้งฉายาว่าคนไม่ขาดแคนนะครับ ผมสิพยายามเอาติดตัวตลอด หันไปทางใด ไปใกล้ไปไกลไปเที่ยวหยังก็ช่าง ผมสิพยายามพกไปนะครับ หามีวิวบรรยากาศดีๆ คันไปเที่ยวก็หามีบรรยากาศดีๆ เป่าสู่เทวดาฟังอยู่ณสถานที่นั้น เป่าสู่นกสู่กาฟังก็ได้นะครับ ซึ่งรายแรกที่ที่หัดนะครับ ผมบ่รู้หรอกว่าสุดสะแนนรายน้อยรายใหญ่บ่บ่ได้มีความรู้เลย เพราะว่าทุกคนมันต้องเริ่มจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ มันก็เริ่มจากการมัก การได้เป่า การได้มีผู้มาลำใส่ คันเห็นผู้มาลำใส่นี่ดีใจหลาย มีผู้มาลำใส่ คันเป่าใส่เขาเจ้าลำใส่ได้ เขาเจ้าว่าไปได้ จักถูกบ่ถูกนี่ มีความภูมิใจ มีความสุขหลายว่าเจ้าของเป่าแคนได้ ว่าเจ้าของเป่าแคนใส่หมอลำได้นะครับ เป็นการเป่าเล่นๆซะก่อน เพราะว่าบ้านผมนี่เป็นหมู่บ้านหมอลำ หมอลำเพลินเก่า หมอลำมีก็เทิงมีหมอลำกลอน มีทุกสารพัดหมอลำล่ะ ผมก็ให้เขาเจ้ามาลำใส่หรือว่าไปหาเขาเจ้า จับแคนเป่าอ้อมบ้าน มันต้องบ้า มีลูกบ้าพร้อม บ้าขนาดถึงแบบ เขาเอิ้นว่าบ้าบ่ เขาเอิ้นว่าแบบความกล้าไป บ้ากับกล้านี่ คันบ่เป็นบ้านี่บ่กล้าก็แล้วกันนะครับ ต้อง ต้องบ้าในทางที่เรามัก ต้องกล้าแสดงในทางที่เรามักนะครับ ช่วงอยากเป็นให้บ้าคักๆโลด ช่วงเป็นแล้วนี่จั่งเซาบ้าก็ได้นะครับ อืม มันก็เริ่มเริ่มห่างความบ้าออกนะครับ คันเป็นแหน่แล้วนี่ ความอยากอายก็สิมาบาดนี้ <laughs> ช่วงอยากเป็นอีหลีนี่ความอายบ่มีครับ หมอลำอยู่ไสไปเบิด ราคาถูกไปอย่างเดียว บ่ได้เกี่ยวกับราคาครับ ไปเป่าฟรีก็ได้ สมัยผมเป่าแคนแรกแรก ออกงานเทื่อแรกไปกับหมอลำซิ่ง แต่งตัวก็คำบ่ทันได้เป็น เลิกจากโรงเรียน ใส่เป็นมื้อวันพุธพอดี ใส่ชุดกีฬา อ่า อ่า เขาเอิ้นชุด ชุดวอร์ม กีส่งวอร์ม ขึ้นเวทีเสยนะครับ แต่งตัวยังทันได้เป็นเลยนะครับ ไปกับหางเครื่อง ไปกับหมอลำผู้หญิง หางเครื่องนี่นั่ง ข้างขวาข้างซ้าย มีแต่ผู้นมท่อบักพร้าวนี่ <laughs> นะครับ ด้วยณตอนนั้นม.หนึ่ง ตานี่มีแต่อยากสิงเบิ่งเขานั่นล่ะ แต่ว่าบ่กล้าอยากอายแรงนั่งบ่ปากบ่ติงไปกับหมอลำนะครับ ขึ้นไปก็ไปเป่า ไปเป่าใส่หมอลำผู้ชาย ผู้ชายเพิ่นลำทางโป้ซ้าย บ้านทางเราก็เป่าบ่ทันได้เป็นอิหยังคือลายโป้ซ้ายบ่อยากเป่าได้แต่สุดสะแนน มาว่าเดะบัดนี้หมอลำก็ว่าโอ้ผมรู้จั่งซี้ผมเอาของผมมาเอาหมอแคนผมมา เป่าบ่ถูกเดะเป่าบ่ได้อิหยัง รู้สึกว่าเขาเจ้าตำหนินะ อ้ากูสิกลับไปอีกกันนะไปหัดโป้ซ้ายมันเป็นจั่งใดก็เริ่มไปหัดไปฟังอ๋อก็เริ่มศึกษานี่แหละทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ครับ ทุกอย่างเป็น เอ่อประสบการณ์เป็นแรงผลักดันให้เราอยากรู้ในเรื่องนั้นนะครับ เป็นลายนี้แล้วมันก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆเป็นลายนี้เป็นลายนี้นะครับ ผมก็ไปหัดลายโป้ซ้ายบาดทีนี้บ่เคยได้เป่าบ่พ้อตั้งแต่มื้อนั้นเท่าฮอดมื้อนี้ จนว่าจำหน้ามันบ่ได้แล้วหมอลำผู้ชายผู้นั้น ผมอยากให้มันเป่าใส่อยากให้ผมอยากเป่าใส่มันลำซั้นดอก <laughs> อืม จนว่าไปหัดเป็นนะครับ อืม ทุกมื้อนี้มาเลยหมอลำสิลำทำนองใดมานะครับ ผมสิเป่าใส่ให้ให้ให้เบิดทุกทำนองนะครับ ซึ่งก็เป็นแรงผลักดัน เป็นแรงผลักดันผมให้ให้หัดนะครับ ซึ่งมื้อนี้ผมจะมา อันนี้เป็นแค่แรงบันดาลใจเป็นประสบการณ์ แต่ว่าใจหลักแล้วการเป่าแคนหลังจากที่พี่น้องได้พื้นฐานโดเรมีฟาซอลลาทีหรือว่าฮู้คู่มาแล้วคู่แคนลูกว่ามันลูกนี้คู่กับลูกนี้ลูกนี้คู่กับลูกนั่นลูกใดคู่กับลูกใดนะครับฮู้แล้วนะครับ ถ้าสมัยแต่กี้มีพดมีคนหัดแบบนี้ มีคนอธิบายเป่าแคนมีคนสอนแคนลง YouTube แบบนี้ ผมเชื่อว่าผมเป็นเร็วกว่านี้นะครับ <laughs> ผมอาจจะเก่งคักกว่านี้นะครับ สังเกตเบิ่งเด็กน้อยปัจจุบัน สังเกตเบิ่งคนที่สนใจหรือว่าคนที่เกิดทันในยุค YouTube รุ่งเรือง ถือว่า YouTube รุ่งเรืองนะครับ ณ ปัจจุบัน ณ ลูกศิษย์ลูกหาผมที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าติดตามรับชมรับฟังอยู่ณตอนนี้ เขาเป็นเร็ว เขาเก่งเร็ว เพราะว่ามีสื่อการเรียนรู้หลายๆอย่างที่เขามวลหมู่นี้บ่จำเป็นต้องไปศึกษาอยู่ใน อ่าระบบรัฐบาลอยู่ในระบบการศึกษา สามารถศึกษาได้อยู่ในตาม YouTube แหล่งเรียนรู้นี่แหละเป็นสื่อการสอนเนี่ย ตอนนี้ผมก็บ่ได้สอนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยผมสอนอยู่ใน YouTube ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ความรู้นี่มันหาได้อยู่ตลอดนะครับ แต่สมัยผมหัดมันเพิ่นบ่มีแบบนี้นะครับมีแต่เทปเพิ่นเป่ามีแต่คลิปอาจารย์สมบัตินะครับเพิ่นก็บ่ได้สอนแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็เป่า นั่นแหละ ถือว่าเพิ่นสอนนั่นล่ะถือว่าเราฟังแล้วเป็นแรงบันดาลใจว่านี่ลายสุดสะแนนเพิ่นสำเนียงนี่ทำนองนี่ผมก็จำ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 เอาซะส่วนหลายใน YouTube แต่ว่าบ่บ่ได้มีผู้มาอธิบายโดเรมีฟาหยังอยู่ไสสมัยผมหัดหัดเป็นครูแบบโบราณเลยจับเป็ดผู้แล้วไปเซิงเป็ดแม่ เต้นแล่นแตนแต่แล่นแตนแตน พ่อใหญ่ไพสอน จับเป็ดผู้แล้วไปเซิงเป็ดแม่จับเป็ดผู้ก็ไปเซิงเป็ดแม่ก็สิจับหมอลำผู้ไปสิหมอลำแม่สิจับลำผู้ไปสิหมอลำแม่ นี่มันก็อยู่ส่ำนี้นี่คือสุดสะแนนผมหัดนะครับบ่ได้มาหัดแบบ แบบนี้นี่ผมฟังเอา ผมเบิ่งมือผู้นั้นผู้นี้เป็นประสบการณ์ที่ค่อยสะสมสิค่อยเก็บเก็บไปเรื่อยๆ นะครับ พวกนี้เป่าจั่งใด มันบ่แม่นการที่จะมาบอกโน้ตกันทั้งเบิดนะครับ ตามจริงแล้วเนี่ย แคนเป็นเครื่องดนตรีที่จะเดาผมเวลาผมสอนผมจะสอนผมจะเว้าแต่ความเก่านี่แหละครับ เพราะว่าหลายคนสงสัยว่าคือเป่าได้ดนแท้คือเป่าได้หลายหลายแท้คือจำโน้ตได้ไม่ได้จำโน้ตครับ ผมบ่ได้จำโน้ตเลยผมได้พื้นฐานจากจับเป็ดผู้ไปเซิงเป็ดแม่ล่ะ นี่คือครูมัน หลักการคนที่สิเป่าแคนเป็นต้องฟังคักๆฟังแล้วได้ทำนองปั๊บ เอามาด้นเอามาเดาเอามาสับเบิ่ง มันมันก็อยู่ในลูกอยู่ในครูจับเป็ดผู้ไปเซิงเป็ดแม่ล่ะอันผมเป่าเมื่อกี้คือเกินสุดสะแนนมีเกินเด้อฮะ น่ะเล่นแต่มันก็ลงเล่นแต่คือเก่ามันก็ลง จับหมอลำผู้ไปสีหมอลำแม่คือเก่า เนี่ย นะฮะ นะมันลงเล่นแต่คือเก่านี่ถ้าวิเคราะห์ต้องรู้จักการวิเคราะห์ต้องรู้จักการด้นการเดาให้ได้ โอ้ พ่อใหญ่สมบัติพ่อใหญ่หนูกันพ่อใหญ่แดงต้อยแล้วขึ้นแบบนี้ตัวนี้นี่ พ่อใหญ่แดงต้อย อาจจะบ่คือเพิ่นเป๊ะแต่ว่าผมจำความมาได้ประมาณนี้ มันก็เกิดเป็นลายเฮาคือเก่าเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วลายแคนแต่ละคนสิบ่คือกัน เพราะว่าเทคนิคการจำเทคนิคการด้นเทคนิคการเดาไม่เหมือนกัน แต่ว่าลูกหรือว่าครูหรือสำเนียงมันอันเดียวกันนะครับ บางคนขึ้น ซอนมีโดเลซอนมีโดเล บางคนขึ้น โดลาโดลา ก็ลูกเดิมเด้เพียงแต่ว่าขึ้นขึ้นคนละโน้ตซื่อๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็วนกลับมาอันเก่าคือเราซื้อเลขนะครับ เลขหกตัวนี่รางวัลที่หนึ่งนี่ตั้งแต่สองตัวก็ถูกยาก หกตัวนี่เฮ็ดจั่งใดสิถูกเห็นบ่ล่ะมันก็ต้องสับหน้าสับหลังผู้หนึ่งเอาเลขสี่ขึ้นผู้หนึ่งเอาเลขห้าขึ้นผู้หนึ่งเอาเลขสองขึ้นเนี่ย มันเป็นลักษณะเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องฮู้ครูต้องฮู้พื้นฐานการเรียนแคนต้องฮู้พื้นฐานซะก่อนบ่แม่นว่าเจ้ามื้อนี้โอ้คือนั้นเป็นแท้คือเป่าบ่เป็นเพราะคุณไม่รู้หลักการนะครับเจ้าบ่ฮู้หลักการ มาหาโตต่อโตนี่จะดีที่สุดนะครับ โอ้สายเข้าฝรั่งโทรมาเด้อบาด <laughs> นะครับ จะประมาณนี้ ก็เลยสิได้เซาซะก่อนนะครับเนื่องจากสายเข้านะครับถือว่าผมอธิบายใกล้สิจบแล้วนะครับ ท่านผู้ใด อยากฝึก ก็หาเวลามาหาผมก็ได้ตัวต่อตัวนะครับ ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนโทรมาก่อนก็ได้หรือว่าอยากได้แคนไว้ฝึกหัดหรือจะเข้ากลุ่มเรียนแคนออนไลน์ติดต่อมาทาง Facebook ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนหรือว่าโทรเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ฝรั่งเป็นคนตรงเวลาครับเพราะว่า หลังจากอัดคลิปแล้วก็สิสอนแคนฝรั่งบัดนี้นะครับ <laughs> เข้าใจเอาแล้วเขาเป็นคนตรงต่อเวลานะครับเขาตรงต่อเวลาอีหลี นะครับเขานัดเท่าใดเขาโทรมาเท่านั้นผมนี่ บ่ตรงต่อเวลาแล้วเดี๋ยวจะโทรกลับเดี๋ยวสิ sorry กับมันอยู่ดอก <laughs> ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้อง